สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนค่ะ ดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดเผยว่าความร่วมมือกับบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนในการจัดการอาชีวศึกษาในรูปแบบระบบทวิภาคีส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้โดยใช้ประสบการณ์ในการทำงานจริงให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถและทักษะที่จำเป็นและตรงตามความต้องการของสถานประกอบการสำหรับการทำงานในอนาคตให้เข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีคุณภาพซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการในการพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะและขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและโลกค่ะดังนั้นความร่วมมือกับภาคเอกชนจึงเป็นแนวทางที่สำคัญเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาและเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ตลาดแรงงานโดยนักศึกษาจะได้พัฒนาประสบการณ์วิชาชีพโดยตรงจากสถานประกอบการและเกิดการพัฒนาตนเองในสาขาวิชาที่ตนเองมีความถนัดและเลือกเรียนสายวิชาชีพซึ่งจะสร้างความมั่นใจเมื่อก้าวสู่ตลาดแรงงานเป็นนักเรียนนักศึกษาที่มีศักยภาพและมีความพร้อมอย่างสูงในการปฏิบัติงานสามารถปรับตัวให้เข้ากับบริบทของการทำงานในสถานประกอบการซึ่งบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่สอส.เห็นว่ามีศักยภาพในการร่วมกันจัดการอาชีวศึกษาในรูปแบบระบบทวิภาคีเนื่องจากบริษัทมีความพร้อมและมีความเชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยทำให้นักศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้และพัฒนาทักษะให้เท่าทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ของบริษัทซึ่งตอบโจทย์การพัฒนาประเทศด้านกำลังคนในปัจจุบันค่ะ ทางด้านนายปรินทร์ พิชยวิจิตรประธานเจ้าหน้าที่กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนได้กล่าวว่า บริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใช้เวลาเพียง 10 กว่าปีในการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆขยายและเติบโตขึ้นเหมือนในปัจจุบันมีจุดเด่นในเรื่องของการประกอบธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องของอาหารขบเคี้ยวส่งออกไปหลายประเทศทั่วโลกทางบริษัทต้องการบุคลากรที่เป็นนักศึกษาที่มาจากวิทยาลัยอาชีวะที่สามารถเรียนรู้และเข้ามาทำงานกับบริษัทได้อย่างเต็มที่และสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วบริษัทจะเตรียมความพร้อมและพัฒนาความสามารถของครูฝึกที่สามารถให้ความรู้และพัฒนานักศึกษาที่เข้ามาทำงานวางแผนการเรียนรู้เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการฝึกอาชีพของนักศึกษาค่ะ